ทุกคันนะครับที่พูดมานะครับ ทุกคันที่พูดมานะครับ เรา แถมชุดแต่งให้นะครับ อยากได้อะไรบอกได้เลยนะครับ ชุดแต่งเราจัดให้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ
Take a photo, hand hit Hennessy. Good Lord, got a little dopamine. In my zone, drive through. Mood swings, fat ass Spanish. Please don't check on me. I know that could be go road, that's the lead. Pop it astro, you live in fantasy. Take out the main till I Bruce Lee. Whatever, hate to hate, I just live my dream. Whoa, I just live my dream. I just live my dream. I just live my dream. Take out of me. I just live my dream.
วันนี้นะครับเรามีนะครับ รถเก๋งนะครับ บอกได้เลยเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ ยอดฮิตในปัจจุบันนี้เลยนะครับ บอกได้เลย เริ่มต้นผ่อนตั้งแต่ 4,000 กว่าบาทนะครับ ถึง 10,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีมาให้ดูนะครับ ประมาณสักน่าจะประมาณ 10 ประมาณสัก10คันได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ บอกเลยนะครับ ทุกคัน สุดๆทุกคันนะครับหล่อสุดๆทุกคันนะครับ มีของแต่งให้นะครับ แล้วก็ตามคอนเซปต์แล้วนะครับ สวยครบจบที่ Ae Autocar นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับคันไหนมั่งนะครับที่ ถูกใจนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับ คนไหนบ้างนะครับ ที่ถูกใจคันไหนนะครับ บอกได้เลยเลือกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เดือนนี้โปรโมชั่นยังแรงอยู่นะครับกุมภาพันธ์นะครับเหลืออีกไม่กี่วันจะสิ้นกุมภาแล้วนะครับ ทุกคันนะครับ มีเงินเหลือกลับบ้านให้ด้วยนะครับ ตอนนี้สำหรับโปรโมชั่นเดือนกุมภานะครับ บอกได้เลยคันนี้นะครับคันแรกนะครับ City 1,000เทอร์โบนะครับ แบบนี้นะครับ ไมล์40,000กว่าโลนะครับ แบบนี้ ทรงนี้แบบนี้นะครับ เรามีทั้งขาวและดำนะครับ สีขาวเรามี 2 คันนะครับ สีดำมี 1 คันนะครับ แล้วก็เป็นตัว RS นะครับ เป็นตัว RS บอกได้เลยนะครับ ตอนนี้ใช้ตัวนี้ประหยัดโคตรๆนะครับ วิ่งดีและประหยัดก็ต้องตัวนี้เลยครับ 1,000เทอร์โบนะครับ City 1,000เทอร์โบนะครับ จัดล้อให้แล้วนะครับ คันนี้จัดล้อจัดยางใหม่ให้แล้ว เรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ บอกได้เลย FC นะครับ 1.5 เทอร์โบนะครับ ความพิเศษคือ 1.5 เทอร์โบคันนี้ใส่หน้า Type R ให้แล้ว ก็หล่อๆนะครับ ทุกคันนะครับที่พูดมานะครับ ทุกคันที่พูดมานะครับ เรา แถมชุดแต่งให้นะครับ อยากได้อะไรบอกได้เลยนะครับ ชุดแต่งเราจัดให้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ เราจัดชุดแต่งให้นะครับ แล้วก็ FC นะครับ ตัวนี้เราก็มี2สีเหมือนกันมีเทาเหลือมีเทาอีกคันหนึ่งครับคันนี้สีขาวนะครับ บอกให้เลยจัดทรงให้หล่อๆแบบนี้นะครับ ออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ยาวๆ คันนี้นะครับ City นะครับปี 14 บอกได้เลยผ่อน 4-5,000 นะครับ ประมาณสักคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลาย 5,000 ต้นนะครับหล่อๆนะครับ คันนี้นะครับผ่อน 4,000 กว่าบาท สวยๆนะครับผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับสำหรับในกลุ่มของลูกค้าประวัติดีผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าประวัติ ปกตินะครับ ก็ออกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเอ้ยลูกค้าต้องประวัติดีอย่างเดียวหรือว่ามีเครดิตอย่างเดียวลูกค้าประวัติธรรมดานะครับ ประวัติปกติเลย ขอให้มีอาชีพทำที่ชัดเจนแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ บอกได้เลยก็ออกรถเข้าโปรโมชั่นออกรถ 6 บาทเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ GE สวยๆนะครับคันนี้ปี 13 สวยๆ คันนี้นะครับ ปี 19 นะครับ บอกได้เลย หล่อสุดๆนะครับ ได้สีขาวนะครับล้อมีแล้วชุดแต่งสเกิร์ตมีแล้วนะครับริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเก็บให้นะครับ คันนี้ก็ปี 2019 นะครับ เป็น ตัวนี้เป็น เอทีฟ ตัวนี้เป็นยาริสเอทีฟโอ้โหนึกไม่ออกสะดุดเลย คันนี้มาเดิมๆแบบนี้นะครับ ถ้าอยากได้ทรงไหนบอก ไม่ว่าจะเป็น โหลดจัดทรงนะครับ ใส่ล้อซิ่งยางซิ่งให้นะครับ บอกได้เลยเราจัดให้ได้นะครับ คันนี้ วีออสนะครับ เป็นรถที่ ใช้ดีแล้วก็ขายดีมากนะครับ เป็นรถที่ปัญหาน้อยสุดแล้ว คันแรกนะครับ คันแรกของ คนที่มีรถคันแรกนะครับ บอกได้เลย สำหรับคนที่กำลังเพิ่งทำงานนะครับ หรือเพิ่งเรียนจบใหม่ๆนะครับถ้ารถคันแรกก็อยากให้ใช้ Vios นะครับ เพราะว่า Vios เป็นรถที่ใช้ คุ้มโคตรๆนะครับ แล้ว การ maintenance หรือว่าซ่อมบำรุงน้อยมากนะครับ รถพวกนี้ แทบจะใช้อย่างเดียวเลยนะครับ รถพวกนี้ก็เปลี่ยนยางถ่ายมันเครื่อง นะครับ ใช้ลืมนะครับ คันนี้นะครับอ๋อนี่คันนี้มาแล้วนะครับ สีขาวคู่คันแรกนะครับคันแรกเป็นสีดำนะครับคันนี้เป็นสีขาวเป็น 1.5 RS Turbo เหมือนกัน บอกได้เลยนะครับ แบบนี้ออกรถมีเงินเหลือให้นะครับ แล้วก็ รับประกันให้ 3 ปีนะครับ ตัวนี้ปี 22 นะครับ รับประกันให้ 3 ปี ก็เป็นตัว RS นะครับท็อปสุดสเกิร์ตมีให้นะครับสเกิร์ตอันนี้แถมมาจากโรงงานอยู่แล้ว แถมมาจากที่ศูนย์เขาจัดมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้ล้อแบบนี้จัดให้ได้นะครับ อยากได้ล้อแบบไหนชี้ได้เลยนะครับ เราจัดให้นะครับ หมดหรือยังนะครับอ๋อตอนนี้หมดแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากได้รถกระบะนะครับ บอกได้เลยนี่ทรงนี้นะครับ ประมาณนี้กระบะ มีเป็นร้อยนะครับ เฉพาะรถกระบะรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็น 2020 นะครับทั้ง4ประตูทั้งแคป มีให้เลือกเป็นร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวยครบจบที่เรานะครับ Ae Autocar ใครอยากได้รถทักมาด่วนๆนะครับ แล้วก็เรารับปรึกษาปัญหาการออกรถด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องการที่จะออกรถนะครับ สามารถปรึกษาเราได้เลยนะครับ เราให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เรามีทำสัญญาให้นอกสถานที่นะครับ มีส่งรถฟรีถึงบ้านโดยลูกค้า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยตลาดรถ Ae Autocar นะครับพนัสนิคมชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ